ทำการเปลี่ยนบิตเป็นสองหกศูนย์นะครับโอ้ บิตเลเวลสีดำนะ ชุด โอ้โห โอ้ชุด โอ้ชุด โอ้โห ซิ่งกว่าเยอะ
ฉันจะโชว์สิ่งที่มองไม่เห็น ให้ดูเป็นขวัญตา
สวัสดีชาว Beyblade X ทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง ดุกดุย ก่อนอื่นเลยสวัสดีปีใหม่ครับชาว Beyblade X ทุกท่านนะครับในปี สองห้าหกเก้า นี้ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงเล่นเบย์เบลดได้อย่างยาวนาน ถึงเวลารีวิวเจ้า Meteor Dragoon แล้วนะครับตัวหมุนซ้ายที่มาใหม่นะครับจริงๆมาส่งหลายวันก่อนปีใหม่แล้วพอดีนะ ติดภารกิจกับ ต่างจังหวัดนะครับก็เลยไม่ได้รีวิวนี่กลับมาแล้วก็เดี๋ยวมารีวิวให้ดูเดี๋ยวนี้จะลองกันเลยนะครับว่ามันตึงมันดีแค่ไหนมันสมควรเอาเข้าไปอยู่ใน deck ของเราไหมแล้วก็วันนี้จะมาทดลอง combo นะครับสองหกศูนย์เลเวลของน้องออกกี้นะครับที่เขาว่าดีที่ทำให้ตอนนี้สองหกศูนย์นั้นราคาขึ้นไป เยอะเลยนะครับแล้วก็จะมาแจก combo ลอง combo โจมตีหลายๆอันนะครับดูว่ามันเหมาะกับสายโจมตีไหมหรือน้าไม่มีบิด E นะครับนะก็จะไม่ลองบิด E นะจะลองบิดสายโจมตีอย่างเดียวนะครับก็เดี๋ยวเราไปแกะดูกันเลยแล้วก็ชั่งน้ำหนักดูนะครับว่าเจ้า Meteor Dragoon ตัวนี้มันหนักเท่าไหร่แล้วมันหมุนยังไงนะครับ Meteor Dragoon นะครับสีขาวม่วงอย่างนี้ให้ที่ชูด ซ้ายมาสีขาวนะครับ แล้วก็เป็นแบบ เหมือนข้างหลังเป็นปีกมังกรเนาะเท่แล้วก็เป็นเบรดของคุโรมุนะฮะนี่นะครับ ใช้ต่างๆของโจมตีแรงว่ะ นี่นะครับมากับบิดใหม่บิดโจนะฮะ อ่าเดี๋ยวเราแกะดูกันเลยนะครับว่าข้างในเป็นอย่างไร Meteor Dragoon ชึบ อ้าวมาเออ นี่ก็เป็นกล่องนี่ เลย ก็จะมีคู่มือมานะฮะแบบนี้นะครับ นี่ ไม่ได้ใช้ ที่ชูดในกล่องประกอบด้วยที่ชูดนะครับนี่ Wider Ranger สีขาว โอ้ยอย่างสวยอ่ะนี่ครับ ขาวม่วงแล้วก็สาย อันนี้สายยาวนะ แต่ก็ไม่ได้ยาวเท่าอันเก่าที่เรามีที่มันแบบด้ามจับดึงอย่างเงี้ยแต่นี่มันแบบเป็นปีกมังกร สีม่วงว่ะโหสวยว่ะ เดี๋ยวไปเดี๋ยวให้ตึงก่อน แล้วก็ประกอบด้วยนี่ครับ เบส Meteor Dragoon สีขาวม่วง แดงเออสวย ประเชษแล้วก็ บิโจ โจ ประเชษสามเจ็ดศูนย์นะฮะ นี่สวยว่ะโอ้โหประกอบดูกันนะ ตัวเบส Meteor Dragoon นะครับ โอ้ไม่มีตำหนิอันนี้ขาวกริบไม่มีตำหนิเลย บางคนได้มาเป็นตำหนิ แล้วก็หมัดเออทำไมหมัดอ๋ออยู่นี่ อ่านี่ครับหมัดก็ประมาณนี้บางคนได้มาหมัด หมัดน้อยหมัดน้อยๆครับผมอันนี้ ค่อนข้างจะสมบูรณ์ สีสวยว่ะ สงสัยจะต้อง ซื้ออีกตัวนะฮะ ตัวหนึ่งไว้เล่นตัวหนึ่งไว้เก็บนะฮะ Ratchet สามเจ็ดศูนย์นะครับสีสวยเหมือนกันเนาะสีนี้ ฟ้าน้ำเงินใสๆอ่าโอเคประมาณนี้นะฮะ สุดท้ายครับก็บิโจ บิโจ นี่ภาษาญี่ปุ่นโจ นี่ครับ บิโจก็จะประมาณนี้นะครับคล้ายๆ Excel นะครับแต่ว่าตรงเนี้ย ตรงเดือยหมุนตรงนี้เขาจะเล็กกว่านะครับ Excel มันจะใหญ่นะนี่ก็แล้วก็จะเป็นเฟืองอ้วนๆอย่างนี้ อืมดูดิ โอ้ อ่าแล้วครับชั่งดูนะครับ แต่ช่างนี่มันก็พอชั่งได้นะครับป๊าป๊าบอกให้มันเป็นสามทศนิยมแต่ของน้ำมันเป็นแค่ นี้นะครับประมาณ สามสิบแปดจุดหก นะครับเกือบสามสิบเก้าบางคนได้มาสามสิบเก้านะครับ ก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นิดหน่อยนะฮะ ศูนย์จุดศูนย์สี่ อะไรเงี้ย ที บิด โจอยู่ที่ สองจุดห้า นะครับผม น้ำหนักโดยรวมประกอบแล้วนะครับอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดจุดหนึ่ง นะครับก็โอเค น้ำหนักถือว่า โอเคเลยนะฮะ ประกอบแล้วหน้าตาก็ประมาณนี้เพื่อนสวยเลยสีสวยโหขาวสวยเป็นรอยแน่ๆแล้วก็ที่นะเห็นเขาเล่นกันนะมันไม่ค่อยทนนะยางตรงเนี้ย มันฉีกมันขาดง่ายแล้วสีมันก็ลอกแน่นอนเลยนะครับ ก็ เท่าที่สังเกตดูมุมเบสจะเป็นแบบสาม สามอันนะมีด้านนี้ที่ใหญ่สุดก็คือมันจะมีพลาสติกยื่นออกมาเหมือนเหมือน เหมือนเป็นหมัดอะออกมานี่นะครับ ไว้แบบ ชกสู้มเดียวออกอะไรเงี้ยแล้วเป็นหมุนซ้ายด้วยนะถ้าเทียบกับ ตัวเก่าอย่าง Impact Deck เนี่ย Impact Deck Impact Deck ยางจะนิ่มนะครับ ยางจะนิ่มกว่ายางยางลบค่อนข้างนิ่ม เวลาชูตไปเอียงหรือกระแทกเขาแล้วไปชนขอบสนามนะครับทำให้หยุดหมุนเลยนะครับ การโจมตีค่อนข้างรุนแรงแต่ว่าก็มีข้อเสียคือยางของเขาเนี่ยนะครับ ถ้าชุดเอียงชุดไม่ตรงหรือไปกระแทกขอบสนามแล้วก็หยุดเลยเรียบร้อยนะฮะ ส่วนของเจ้า Meteor Dragoon เนี่ยมันเหมือน เอ่อมันแข็งครับ คล้ายๆพลาสติก ผสมยางครับ แต่ว่าแข็งกว่านะครับ แต่ว่ามันก็สึกง่ายด้วยนะครับ เห็นเล่นกันไปแป๊บเดียวก็ สึกไปหมดแล้วอะตรงเนี้ย <laughs> จะเหลือแต่อ่าเบสที่เป็นเหล็กแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้า เพื่อนๆพี่น้องๆจะซื้อเอาไปไว้แข่งไว้ซ้อม สองตัวครับตัวนี้บอกเลยสองตัว เดี๋ยวนะคงต้อง ซื้ออีกตัว เพราะว่าถ้าจะเอาเข้าเด็กนะอันนี้มันต้องพังไว้แน่นอนเลย เดี๋ยวเราไปทดสอบการหมุนการวิ่งของเจ้า Meteor Dragoon ตัวนี้เลยนะครับ กับบิดใหม่บิด โจ อันนี้ว่าหมุนยังไงวิ่งยังไงนะครับน้าไม่มีตัววิ่งซ้ายด้วยนะครับเพิ่งซื้อ โคบอลดรากูนมาเหมือนกันมีสองตัวมีสีเหลืองกับสีดำเดี๋ยวไว้มารีวิวอีกคลิปหน้านะฮะป่ะ สอบการวิ่งของ Meteor Dragoon กับเจ้าบิสโจนะครับ Go shoot โอ้ โหเอาเรื่องอยู่นะ ก็จะเป็นบิดวิ่งไปตีแล้วก็จะมาควง เก็บ stamina ตรงกลางนะครับ ถือว่าเป็นบิด โจมตีที่ มี stamina ค่อนข้างดีนะ เห็นบางคนก็เอาไปใส่กับฉลามไปใส่กับ Clover Wyvern เนาะ อ๋อ ก็จะประมาณนี้นะครับ three two one go shoot ชุดเอียงหน่อย ชาร์จ ชาร์จหน่อย ชาร์จหน่อย อ่าจะขึ้นลายไหม ชาร์จ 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 โอ้ ไม่ขึ้นลายว่ะ วนประมาณนี้ อ่า ก็จะประมาณนี้ one go shoot ถ้าชูตรงก็จะมีโอกาสวิ่งโจมตีวิ่งโจมตีกว่า โอ้ย เอาเรื่อง ประมาณนี้นะฮะสำหรับเจ้า Meteor Dragoon บิสโจ ก็จะวิ่งประมาณนี้ บิดดีนะ บิดดี บิดดีเลย อืม โอเค เดี๋ยวทำการเปลี่ยนบิดเป็นสองหกศูนย์นะครับ โอ้สีเข้ากัน ขอแก๊กจังวะ <laughs> อ่ะ มันมันเบิร์ดง่ายปะเนี่ย อ่ะครับ แล้วก็ บิดเลเวลสีดำนะ ปึ๊บเข้าไป เออ แน่นอยู่นะ เดี๋ยวลองลอง ดูการวิ่งก่อนนะครับว่าเป็นยังไง ไป three two one go shoot โอ้โห ยังไม่ทันตีใครเลยตัวแตก <laughs> แล้ว โอ้ย ใส่อีกทีนะ ยังไม่ตีใครเลยก็วิ่งเข้าลายแม่งตัวแตกแล้ว ที Ready set three two one go shoot โดด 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 อันนี้นะชูดเบานะ ชูดเบาไม่ค่อยซิ่งเลยขอใหม่ขอใหม่ อ่ะแล้วขออีกทีหนึ่ง two one go shoot เออมันก็ได้แหละ แต่เรายังไม่ได้ลองตีกับใครไงแล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไง ออก stamina ก็ดีด้วย อาจจะลองอัดอัดสัก ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะเดี๋ยวจะอัดร้อยเปอร์เซ็นต์นะดอกแรกแม่ง burst ตัวเองไปแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ one go shoot โอ้โห โอเคอยู่อะโดนทีเดียวนี่อาจจะได้ไปอยู่ที่โพไซดอน ประเด็นคือต้องตีให้โดนด้วยนะเพราะเลเวลมันจะชาร์จแล้วก็เข้าไปตี อ่ะเดี๋ยวขอลอง combo นี้หน่อย combo จะเป็นเบรดเมทัลกูแล้วก็สี่ ห้าศูนย์ของฉลามนะครับ กรอบกันโหสี่ห้าศูนย์รวมชิปเป่งเลย ใช้มาเยอะรัชเชตสี่ห้าศูนย์อ่าได้แล้วแล้วก็บิดเป็นโลลัชนะครับเดี๋ยวลองดูลักษณะการวิ่งนะเห็นมันมันวิ่งซิ่งมากเลยอ่ะไปดูกันว่าจะวิ่งซิ่งขนาดไหนโอ้ชุด ซิ่งจัดซิ่งออกเลยแรงไปว่ะ <laughs> one go shoot โอ้โห ซิ่งกว่าเยอะ <laughs> สี่ห้าศูนย์โลลัสอย่างซิ่ง ปิดสายโจมตีมก็จะประมาณนี้แล้วสี่ห้าศูนย์มันเตี้ยเนอะ มันทำให้เบสเตี้ยลงมาครับ ไม่ต้องชาร์จเลยใส่เลยแต่ว่าก็หมดไวก็หมดไวแต่ซิ่งจริงแต่ซิ่งจริงเดี๋ยวที่ ready set three two one go shoot โอ้โห <laughs> มันไปหาซื้อสี่ห้าศูนย์ใหม่ก่อนเว้ย <laughs> โอ้ ส่วนตัวนะชอบคอมโบนี้มากกว่าซิ่งกว่า สี่ห้าศูนย์ โอ้แจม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  อ่าลองเล่นดูนะครับสี่ห้าศูนย์เออยังไม่อยากไปปะทะใครเลยว่ะสีมันสวยมันใหม่ว่ะเดี๋ยวขอซื้ออีกตัวมาก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวเข้าไปเล่นเนาะ เฮ้ยแจ่มแจ่มมาก three two one go shoot ต้องชุดตรงๆนะเอียงมากก็จะไม่ได้ โอ้ โอเค ดีอยู่ครับ ใช้ได้ครับ ด้วยตัวเบสมันมีน้ำหนักค่อนข้าง ดีอยู่แล้วนะเกือบสามสิบเก้า มันก็ ใส่สีห้ามก็วิ่งซิ่งขึ้นแล้วก็ แรงโจมตีก็ค่อนข้างจะดีนะ โอเค ประมาณนี้สองคอมโบนะลองให้แล้วลองให้อีกคอมโบหนึ่งนะเป็นสามหกศูนย์แล้วก็ เป็นบิดโลลัสเหมือนเดิมนะ นะรู้สึกว่าใช้บิดโลลัสมัน คุมง่ายกว่ามันซิ่งกว่า ลัสมันสูงอะนะครับ ตัวตัวที่มันเตี้ยๆอย่างเงี้ยมันก็แบบ ซึ่งมันวิ่งดีอ่ะเดี๋ยวลองดู โลลัสสามหกศูนย์โลลัสเพราะว่ามันสามมุม ของมันพอดีนะนี่ชนนี้ชนนี้ชนนี้อ่ะเดี๋ยวลองดู go shoot เทโดซิ่งกว่าสี่ หนักกว่าด้วยรู้สึกรู้สึกตีหนักขึ้นน่ะอ่ามองใหม่ three two one go shoot อาจจะสี่ซิ่งกว่า อันนี้ก็ ประมาณนี้เดี๋ยวขออีกทีนะคุมแรงก่อนเมื่อกี้กะแรงไม่พอดี อ่าเอียงหน่อย three two one go shoot เฮ้ย เอา สามหกศูนย์ บิสโลลัสก็ได้อะแต่โจมตีก็ได้ ก็วิ่งโอเคนะ แต่ถ้าซิ่งเร็วก็ สี่ห้าศูนย์ ถ้าช้าตีก็สอง หกศูนย์แล้วก็บิดเลเวลเนาะคอมโบนอกี้ ก็สองศูนย์ นะว่าก็ยัง burst อยู่นะก็ เวลาเล่นก็ระวังหน่อยแล้วกัน <laughs> burst ตัวเองหรือโดนไปชนเขาแล้วตัวเองระเบิด ประมาณนี้โอ้ สามหกศูนย์โลลัสอ๋อโอเคอยู่ครับใช้ได้ครับ มันน่าจะเหมาะกับสายแบบวิ่งอย่างนี้มากกว่านะคลิก นะว่ามันน่าจะกระโดดอ่ะนะเดี๋ยวลองใส่บิดคลิกดูเนาะ สามหกศูนย์บิดคลิก คลิกเหลืองนะไม่มีคลิกขาวอ่ะคลิกเหลืองไปแล้วกัน ต้องปั่นด้วยดิ three two one go shoot ช่วยไม่ดีว่ะเมื่อกี้ มือชนขอใหม่ขอใหม่โอ้ shoot โคตรซิ่งโอ้ shoot โอ้ยคลิกก็ได้ คลิกก็ได้ครับเพื่อนๆ วิ่งขึ้นลายตีดีอยู่นะ แล้วก็ไม่ค่อยไม่ค่อยกระโดดเหมือนพวกตัวหมุนขวาด้วยอีกทีนึง three two one go shoot โดดเหมือนกันเว้ย <laughs> จะชูดเอียงมันก็จะช้า มันก็ไม่ขึ้นเลย อ่ะเบา โอเค one go shoot กลับมาได้ด้วย <laughs> เออ go shoot อืมหืมเฮ้ย ได้นะ คลิกก็ใส่ได้ครับสามหกศูนย์คลิกนะ อันนี้ก็โอเคอยู่ แต่ชูตรงหน่อยก็คือโจมตีเฟสแรกเลย ถ้าไปปั่นเอาเฟสสองมันอาจจะแบบ เอ่อ หวังผลไม่ค่อยได้ <laughs> เพราะเราไม่ได้ชูคนเดียวเวลาเราเจอคู่ต่อสู้อ่ะ คู่ต่อสู้เขาชูดักทางมาบางทีเราลงไปแล้วกระทบเขาเลยอย่างเงี้ย มันอาจจะเปลี่ยนลายวิ่งก็ได้นะ ประมาณนี้ สำหรับคอมโบ Meteor Dragoon สามหกศูนย์คลิก โอเค เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แกะกล่องรีวิวกับเจ้า Meteor Dragoon ตัวหมุนซ้ายตัวใหม่ตอนนี้นะฮะ ที่กำลังมาแรงนะครับ แล้วก็ได้ลองคอมโบของน้องออกกี้นะครับสองหกศูนย์นะครับเลเวลก็ถือว่าเป็นคอมโบที่ดีนะครับ ชาร์จตีแต่ว่า ข้อจำกัดของบิดเลเวลคือมันชาร์จมันชาร์จนานครับ มันอาจจะขึ้นลายแค่ทีสองทีเท่านั้น เพราะงั้นต้องชูดดีๆกะจังหวะดี ถ้าเกิดชูดไปจังหวะแรกแล้วไปปะทะเขาเลยเราก็อาจจะ เรียกว่าอะไร หวังผลชนะ spin อย่างเดียวนะครับ แล้วก็สองหกศูนย์เนี่ยในส่วนตัวของน้าลองแล้วรู้สึกว่ามันยังมีโอกาส burst อยู่ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ บางทีมันอาจจะ burst ได้ ตีเขาเรา burst หรือวิ่งขึ้นลายแล้วหลุดเอง <laughs> ก็ ก็ใช้ก็ระวังกันหน่อยแล้วกันนะครับ แต่ตอนนี้ในราคาขึ้นนะ เห็นราคาขึ้นอยู่นะครับ แล้วก็ที่น้าชอบเลยส่วนตัวนะ ก็เป็น สี่ห้าศูนย์ สี่ห้าศูนย์ ได้กับกล่องฉลาม นะครับ ใส่บิดโลลัส ก็ค่อนข้างจะวิ่งดีมาก วิ่งเร็ว ขึ้นลายบ่อยมากครับ แล้วก็ค่อนข้างซิ่งเลย เหมือนมันถ่วงน้ำหนักพอดี แล้วเบรกมันเป็นสามด้านแบบเนี้ยเนาะ แล้วก็มันหนักข้างนี้ข้างเดียว โอ้ยเหี้ย เรียบร้อย เป็นรอย <laughs> เป็นรอย เรียบร้อย นะฮะ มันก็เลยวิ่งดีวิ่งเร็วตีแรงนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้เอาไปลองตีกับตัวอะไรนะ เพราะว่าสั่งอีกตัวมา เดี๋ยวรอเอาตัวนั้นมาเต้นแล้วกัน ตัวนี้น่าจะซื้อมาเก็บเพราะว่าไม่ได้มีตำหนิอะไรเลยอะนะฮะ บางคนได้มามีตำหนิไง แล้วก็อีกคอมโบหนึ่งก็คือใส่เป็นสามหกศูนย์ ที่เอาไม่ออกแน่นมาก สามหกศูนย์ สีดำ ใส่กับ โลลัสกับคิกก็ค่อนข้างวิ่งดีเลย คือคิกจริงๆใส่กับตัวอื่นมันดื้อมากเลยนะบิดคิกเนี่ยใส่กับเอ่อทาเรโนบิดหรือฟินิกวิงมันค่อนข้างจะดื้อมันค่อนข้างจะคุมยากแต่ใส่กับตัวเนี้ยหมุนซ้ายเฮ้ยวิ่งดีวิ่งนิ่งว่ะ ผิดปกติมาก กับ โลลัสเนี่ยครับใส่กับสามหกศูนย์รู้สึกว่าค่อนข้างวิ่งดีคุมง่ายนะครับสำหรับเมโทรดากูนที่หมุนซ้ายตัวนี้ส่วนตัวนะนะ combo ที่คิดว่า work กับมันนะเพราะว่า base มันนะมันเป็นสามสามมุมเนาะมันเป็นสามปีกอย่างเงี้ยแล้วก็มีหมัดไว้ critical ตรงนี้นิดนึงนะครับ ก็คือหนึ่งหกศูนย์ หนึ่งเจ็ดศูนย์ก็ก็เหมาะนะฮะก็เหมาะก็น่าจะตีแล้วแต่ว่านะไม่ได้ลองนะเพราะว่าคนลองไปเยอะแล้ว ใส่กับลัสโลลัสก็ได้ครับหรือคลิกก็ได้นะครับ แต่ว่า มันน่าจะหมด stamina ไวเนาะสำหรับส่วนตัวคิดว่า สี่ห้าศูนย์ กับ สามหกศูนย์ เนี่ยค่อนข้างจะเข้ากับมัน มันวิ่งดีกว่า สามเจ็ดศูนย์ ก็ได้ครับแต่ สามเจ็ดศูนย์ มันมันสูงไปนะครับ มันสูงไปผมว่าสูงไปนิดนึงนะฮะมันก็เลยวิ่งวิ่งแบบไม่ค่อยเกาะลาย ส่วน bit ที่เขาให้มาเนี่ยก็คือดีเอาไปใส่กับตัวอื่นได้ครับค่อนข้างจะดีเลยนะครับ แต่ส่วนตัวนะคิดว่าไม่ค่อยเหมาะกับมัน เพราะว่ามันทำให้นิ่ง ช้าไปนิดนึงนะครับ หรือเขาคิดว่าจะเอามาดูดหมุนตรงกลางได้นิดนึงมั้งน่าจะประมาณนั้นเพราะว่ามันวิ่งขึ้นลาแล้วมันก็จะมาอยู่ตรงกลาง น่าจะมาดูดหมุนช่วงท้ายนะครับ มันสามารถดูดหมุนได้เหมือนกันนะเจ้า Meteor Dragoon เนี่ยนะฮะ ใครมี combo ไหนแนะนำดีๆก็ลองแนะนำมานะครับสำหรับ ห้าหกศูนย์ กับ เจ็ดหกศูนย์ นะไม่ได้เอามาใส่นะครับ มีอยู่แต่ว่าไม่ได้เอามาใส่รู้สึกว่ามันมันดูอ้วนมันดูเทอะทะไป มันจะซิ่งซิ่งสายตีมันน่าจะเหมาะกับสาม สาม หนึ่งพวกเนี้ยอะไรพวกเนี้ยสี่ สองพวกนี้มากกว่านะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ Meteor Dragoon ใครชื่นชอบคลิปนี้ หรือมี combo อันไหนแนะนำก็สามารถแนะนำนะได้ใต้คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวนะจะลองมาทำ combo ให้ละกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ น้องๆเพื่อนพี่ทุกคนก็สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง DukDuiSKATER ด้วยนะครับ ทุกช่องทางครับเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ถ้าไม่ตายมันอะไรนะ Extreme เอ้ยไม่ใช่ Extreme Infinity Extreme Dragonic Burst เฮียยาวชิบหาย <laughs> ไปให้เมียพูดแล้วกัน Infinity Extreme Dead Burning อะไรวะ เออช่างมัน